ทำไมในยุคนี้คนส่วนใหญ่ถึงเลือกซื้อหารถ Eco car มาใช้งานในชีวิตประจำวัน พี่ๆเคยสงสัยกันไหมคะ ว่า Eco car มีข้อดียังไงทำไมคนถึงให้ความไว้วางใจว่ารถประหยัดขับง่ายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้นะคะเดี๋ยวตั๊กพามาดูข้อดีของ Eco car กัน ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานกำลังเปรียบเทียบว่าจะเป็น Eco car หรือจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา ดูคลิปนี้เพื่อตอบโจทย์พี่ๆที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ใครชอบนะคะ Eco car อย่าพลาดชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพามาชม Eco Car นะคะสต็อกที่เพชรยนต์ของเรานะ แต่วันนี้นะคะไม่ได้พามาเปิดรถนะคะ วันนี้จะพามาบอกข้อดีของ Eco Car นะคะว่ามีอะไรบ้างมาทำความรู้จักกับ Eco Car กัน ว่าทำไมเราถึงเลือกซื้อ Eco Car นะคะ แล้วก็มีความคุ้มค่าดียังไงต่อการใช้ชีวิตของเราในชีวิตประจำวันนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะ ตรงนี้ตักอยู่ที่ เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ตรงนี้เป็นสต็อก Eco car ของเรานะคะ หลักๆของเราจะเน้นก็คือจะเป็น Toyota Yaris นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Hatchback 5 ประตู หรือว่าจะเป็น Yaris a t i v นะคะ แล้วก็มีแบรนด์อื่นค้ากันไป Nissan Almera Nissan March นะคะ Mitsubishi Mirage นะคะ หรือว่า Suzuki Swift เราก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็น Type Eco Car ในขนาดที่เครื่อง 1,200 cc นะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะคะสำหรับใครกำลังมองหา Eco Car ไว้ใช้งานมาดูคลิปนี้กันว่า Eco Car เหมาะแล้วก็ถูกใจพี่ๆทุกคนหรือเปล่านะคะ นี่นะคะคือสต็อกรถพร้อมใช้ของเรานะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อตักมาได้เลยนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้วันนี้จะมาเปิดข้อดีของ Eco Car นะคะ ว่ามีข้อดีอะไรบ้างเนาะ เรามาทำความรู้จัก Eco Car กันก่อนนะคะ Eco Car คืออะไรทำไมเราถึงต้องตัดสินใจเลือกซื้อรถ Eco Car นะคะ ในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะคะ การเลือกซื้อรถที่มีความประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุดสำหรับเศรษฐกิจในยุคนี้นะคะ พี่ๆก็คงรู้นะคะ น้ำมันขึ้นตลอดเลยตอนนี้ลิตรละประมาณ 40 กว่าบาทแล้วนะคะ แล้วแต่ Eco Car ตอบโจทย์ยังไง คือเป็นรถที่ขับได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ขับขี่คล่องตัวนะคะ มีขนาดกระทัดรัด แล้วก็หาที่จอดง่าย หาที่จอดง่ายจริงๆนะคะ คันเล็กน่ารักแบบนี้อย่างนี้ Toyota Yaris ตัวนี้ 5 ประตูเล็กมากๆเลย ถ้าเทียบกับ Vios หรือ Altis นะคะ ใครไม่ชอบขับรถใหญ่ๆ ต้องมองหา Eco Car เลยนะคะ ขับขี่คล่องตัว หาที่จอดง่าย แล้วก็ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยความที่ว่าประหยัดน้ำมันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะซื้อรถสักคันเนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลอยู่แล้วเนาะพี่ๆรถสักคันหนึ่งก็ 3-4 แสนเนาะเราก็ใช้เวลาผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 ปี 6-7 ปีตรงนี้เราก็ต้องมองว่าอันไหนที่เราจะซื้อแล้วคุ้มค่าเหมาะกับการใช้งานของเรามากที่สุดนะคะเนาะแล้วก็ เดี๋ยวตั๊กจะมาอธิบายว่ารถ Eco Car คืออะไรเนาะรถ Eco Car คือรถที่มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะคะ เหมือนที่ตั๊กแจ้งไปเมื่อกี้นี้ ที่ตั๊กดูจากข้อมูลอ้างอิงนะคะ ก็คืออยู่ที่ 1,300 ถึง 1,400 ซีซี แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วของเราจะเป็น 1,200 เนาะแล้วก็มีตัวใหม่เข้ามา ตัวใหม่จะเป็น 1.0 เทอร์โบอาจจะเป็น Honda City แล้วก็มีตัว Nissan Almera เข้ามาใหม่อย่างตัวนี้เป็น 1.0 เทอร์โบนะคะ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมโดยจะมีอัตราการปล่อยมลพิษที่ต่ำอันนี้คือข้อดีของมันนะคะ มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์และมีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงน้อยมาก เหมือนที่เรารู้กันว่ามันประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ เหมาะกับคนที่เน้นจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนาะ แล้วก็ Eco Car ข้อดีข้อหนึ่งก็คือมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำพวกค่า service นะคะพี่ๆค่า service หรือ การเปลี่ยนอะไหล่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายอะไหล่การ service ต่างๆที่ตักแจ้งมา ต่ำนะคะ แล้วก็ Eco Car เป็นรถที่ได้รับการยกเว้นภาษีในหลายด้าน เช่นอะไหล่เครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์นำเข้า Eco Car เนี่ยจะเป็นอะไหล่ที่หาง่าย ได้ตามท้องตลาดทั่วไป นี่คือข้อดีของมันนะคะ เวลาขับไปแล้วอยู่ๆเครื่องดับสตาร์ทไม่ติดเราหาสาเหตุได้ เราหาอะไรเปลี่ยนได้ง่ายนะคะสำหรับ Eco Car นะ เมื่อเทียบกับ แบรนด์อื่นๆ หรือว่าเป็นรถ type อื่นขึ้นไป Eco Car เนี่ยอะไรจะถูกกว่า แล้วก็หาเปลี่ยนได้ง่าย คุณสมบัติของ Eco Car ก็คือหลักๆเลย เน้นประหยัดน้ำมันนะ คุณสมบัติของมันคือประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันข้อนี้ยกตัวอย่าง Toyota Yaris Toyota Yaris เนี่ยประมาณ 23.3 กิโลลิตรนะคะ ที่ตักเคยบอกในคลิปทั่วๆไปเนาะ 23.3 กิโลลิตร ถ้าเป็น Toyota Yaris ถ้าประหยัดสุดๆเลยเป็น Mazda 2 Mazda 2 เนี่ย 24 กิโลลิตรเลยนะคะ ในการที่เขาวิจัยกันมาแล้วนะคะ Mazda 2 เนี่ย 24 กิโลลิตร จะใกล้เคียงกัน แต่อยู่ที่พี่ๆพี่ๆจะชอบแบรนด์ไหน Toyota ก็ service ง่ายนะคะ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาน้อย แต่ถ้าใครชอบ เป็น Mazda ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดกว่า แต่เวลา service อาจจะ ราคาแพงขึ้นมา ราคาเพิ่มขึ้นมานิดนึงจากเดิมนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหา Eco Car ไว้ใช้งาน อันนี้คือข้อดีของมันนะคะ และอีกหนึ่งข้อดีนะคะ คือ เหมาะสำหรับ ขับง่ายแล้วจอดง่ายแล้วนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็อยู่ในกำลังทรัพย์ของเราด้วยยกตัวอย่างบางคนนะคะ บางคนคือเพิ่งจบมาใหม่นะคะ หรือว่าทำงานในกรุงเทพ มีงบจำกัดอยากผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 Eco car ถือว่าตอบโจทย์ได้ปีใหม่ถ้าเช็คดีๆ รถสภาพดีๆ ได้ปีใหม่ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ นี่คือข้อดีของ Eco car นะคะ เหมือนที่ตั๊กพูดในทุกๆคลิปเลยว่า Eco car ดียังไงเนาะ ประหยัดน้ำมัน ขับง่ายจอดง่าย service แล้วค่าใช้จ่ายถูกนะคะ แล้วก็กินน้ำมันน้อย ปล่อยมลภาวะน้อย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะตอนนี้ที่ตักอยู่จะเป็น Toyota Yaris a t i v เนาะ a t i v เราก็มี หรือว่าจะเป็น Hatchback 5 ประตูก็มีนะคะ ตัวนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยทั้งนั้นเลย อันนี้จะเหมาะกับพี่ๆนะคะ นักศึกษาเนาะ หรือว่าวัยทำงานที่เพิ่งเริ่มทำงาน ใช้เน้นประหยัดน้ำมันราคาไม่แพง ต้องที่นี่เลยนะคะตาขอแนะนำอีกทีหนึ่งที่เพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมแท้นะคะว่าเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ อันนี้คือรับประกันเลยนะคะ รถไม่มีกลับสีนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน ซื้อรถกับเราไว้วางใจได้เลยนะคะ เปิดมามากกว่า 24 ปีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานการดูแลหลังการขายของเรามีให้ครบเลยนะคะสำหรับใครกำลังมองหา Eco car ไว้ใช้งานนะคะตาขอแนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ สนใจเข้ามาติดต่อทดลองขับเข้ามา test drive กับตักได้ ร้านเราอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 นะ เบอร์โทรตักจะเป็น 065-916-9359 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้เลยนะคะพี่ๆนะวันนี้มาบอกถึงข้อดีความเหมาะสมในการเลือกใช้ Eco car นะ เราขาย Eco car ลูกค้าอยากได้ Eco car เราต้องดูว่าตอบโจทย์กันยังไงนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันราคาถูกนะคะ ขับง่ายจอดง่ายต้อง Eco car กันเลย ค่ะใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตักด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนที่ข้อดี Eco car วันนี้ สวัสดีค่ะ